ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ ฝากสั้นดอกเบี้ยสูง ฝากประจำพิเศษ 3 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.3% ต่อปี ฝากประจำพิเศษ 6 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.2% ต่อปีนะครับ สามารถฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคม 2568 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD อัตราดอกเบี้ยสูงนะครับ มีให้เลือก 2 แบบฝาก 3 เดือนอัตราดอกเบี้ย 4.3% ฝาก 6 เดือนอัตราดอกเบี้ย 4.2% ธนาคารจะมีให้บริการเฉพาะ 50 สาขาที่เข้าร่วมรายการตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับ มีระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 โดยภายใต้เงื่อนไขบุคคลธรรมดาและเปิดบัญชีได้เฉพาะสกุลเงิน USD เท่านั้น จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและครั้งถัดไป ขั้นต่ำ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง เมื่อฝากครบกำหนดนะครับ ธนาคารจะโอนดอกเบี้ยหลังหักภาษีณที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่น ก็ให้ถือตกลงต่ออายุการฝากและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิม โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝาก กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากดังต่อไปนี้ 1. หากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน 1 เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นคืนเท่านั้น หากเป็นการถอนเงินฝากที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไป นับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณในอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้น ตามจำนวนวันที่ฝากจริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ข้างต้นหลังหักภาษีหลังหักดอกเบี้ยรวมหักภาษีณที่จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้า ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวได้จากกรมสรรพากร การปิดบัญชีต้องทำที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาขาที่ร่วมรายการมีอะไรบ้าง
1. สาขาถนนบางนาตราดนะครับเซ็นทรัลซิตี้ 2. สาขาเมกะบางนา เมกะบางนานะครับ 3. สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา 4. สาขาเดอะพรอมานาดนะครับเดอะพรอมานาด 5. สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ 6. สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 2 7 สาขาสำนักเพลินจิต 8 สาขาออลซีซั่นเพลส 9 สาขาสยามพารากอน 10 สาขาเพลินจิตทาวเวอร์ 11 สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ 12 สาขาเอ็กชแนนทาวเวอร์ 13 สาขาถนนบรมราชชนนี ปิ่นเกล้า 14 สาขาไอคอนสยามสมาร์ท 15 สาขาวงเวียนใหญ่ 16 สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตสมาร์ท 17 สาขาเดอะมอลล์งามวงวานสมาร์ท 18 สาขาเอ็มควอเทียร์ 19 สาขาทองหล่ออาคารวสุ 20 สาขาเจอเวนิวทองหล่อ 21 สาขาราชวงศ์ 22 สาขาคิวเฮาส์ลุมพินี 23 สำนักพระรามที่ 3 24 สาขามุกดาหาร 25 สาขาหนองคาย 26 สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น 27 สาขาหัวหิน 28 สาขาบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ 29 สาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ 30 สาขาเดอะมอลล์นครราชสีมา 31 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยเฟสติวัลสมุยนะ 32 สาขาเชิงทะเลภูเก็ต 33 สาขา ไซยวนราวัย 34 สาขา 5 แยกฉลองภูเก็ต 35 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต 36 สาขาป่าครอกภูเก็ต 37 สาขาป่าตอง 38 สาขาภูเก็ต 39 สาขาอ่าวนางกระบี่ 40 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ 41 สาขาสี่แยกสนามบินเชียงใหม่ 42 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช 43 สาขาพัทยา 44 สาขาถนนพัทยาใต้ 45 สาขาหาดจอมเทียน โค้งดงตาล 46 สาขาซอยเขาตาโล พัทยา 47 สาขาบิ๊กซีสัตหีบ 48 สาขาบิ๊กซีพัทยากลาง 49 สาขาตลาดนาเกลือซอย 11 50 นะสาขาสุดท้ายสาขากรุงเทพ ต้นสนนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของสาขาที่สามารถเปิดบัญชีได้กับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยามาณที่นี้ด้วยสามารถโทรสอบถามได้ที่ 1572 ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ